สวัสดีครับ จาก Sahaphan Digital Scale นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันของเออเครื่องชั่งนับจำนวนนะครับผมยี่ห้อ J-Driver รุ่น Sky C นะครับผม เป็นในส่วนของฟังก์ชัน High-Low นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ตัวเครื่องเราเรา sample ในส่วนของตัวสินค้าไว้แล้วนะครับ เราจะดูในส่วนของการตั้งค่า High ของครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนการตั้งค่านะครับ ตั้งค่า High นะครับผม อันดับแรกกด M ปุ่ม M ลบ High นะครับค้างนะครับผมหน้าจอจะให้ใส่จำนวนที่เราจะตั้งไว้นะครับผมจำนวนค่า High นะครับตัวนี้เราตั้งไว้ที่ สิบ นะครับโดยโดยใช้ปุ่ม เอ็ม อาร์ กับแทเลื่อนซ้ายขวานะครับพอได้ค่าที่เราต้องการแล้วก็กดปุ่ม G ทับ N นะครับผมเพื่อเปิดหรือปิดการใช้งาน พอเราเปิดการใช้งานเสร็จนะแล้วก็กดปุ่ม M บวก Save นะครับผมเราก็จะเป็นการเปิดฟังก์ชันในส่วนค่าหายเรามาลอง test กันดูนะครับผมเราตั้งชิ้นงานไว้ที่ สิบ ชิ้นงานนะครับผมครับเราชั่งไว้ สาม ชิ้นงานตัวไฟก็จะขึ้นที่โลนะครับผมครับพอถึง สิบ ชิ้นตัวค่าไฟก็จะขึ้นที่โอเคนะครับตัวค่าจำนวนชิ้นที่เราตั้งไว้นะครับแต่พอมีจำนวนสินค้าที่เกินมาหนึ่งชิ้นนะครับผมตัวเครื่องก็จะทำการร้องเตือนสำหรับในส่วนของฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเหมาะในส่วนของการนับชิ้นงานนะครับที่พอดีกับตัวสินค้านะครับผมสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผมขอบคุณครับ